สวัสดีค่ะ สเปียกรบเนียเนอะวันนี้น้องปีโคตรอยากรวยนะคะ ลูกสาวคนจังหวัดสุรินทร์ค่ะ นี่นะคะ น้องปีโคตรจักรวยก็จะพามาดูเหานะคะ นี่เหาเยอะมากนะคะ ภาษาไทยเขาเรียกว่าเหานะคะ ภาษาเขมรจังหวัดสุรินทร์ใจ ใจ ไข่ก็เยอะนะคะ ภาษาไทยเขาเรียกว่าไข่ก็เยอะ ภาษาเขมรจังหวัดสุรินทร์ ปวงกระเจริญนะจ้า ปวงกระเจริญนะจ้า นี่นะจ้า ไข่เหานะคะ ปวงใจนะจ้า ปวงใจนะจ้า นี่นะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ เต็มเลยค่ะ นี่น้องก็เลยบอกว่าคันมากเลย ผ้าสีขาวดันเป็นสีดำแล้วนะคะเพื่อนๆ ที่อยู่ในผ้านี้นะคะ มีแต่ตัวเหากับไข่เหานะคะ เห็นไหมคะ ปีนยั่วเยี้ยเต็มเลยนะคะ น้องก็คงจะรำคาญเหมือนกันนะคะ น้องปีหวีออกมานี่ค่ะ อยู่ในหวีเต็มเลยนะคะ ไข่กับตัวนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่วันนี้ก็จะหวีให้น้องชมพู่ให้หมดเลย น้องคันมากเลยนะคะนี่ น้องมาวิ่งเล่นอยู่ข้างล่างนะคะ กับลูกสาวก็เลยเปิดหัวน้องดู โอ้โห เพื่อนของน้องชมพู่นี่เยอะมากเลยนะคะ เต็มหัวเลย นางบอกว่าเอาออกให้หมดเลยได้ไหมคะ เยอะมากๆเลย เป็นกองทัพเลยนะคะ นี่ ก็เลยแหย่นางว่ามีเพื่อนเยอะขนาดนี้อยู่กลางคืนคงไม่เหงานะ นี่ ภาษาไทยเยอะมากๆ ภาษาเขมรจังหวัดสุรินทร์จะเราจะนับนะจ้า ภาษาไทยไปก่อนนะคะ ภาษาเขมรจังหวัดสุรินทร์เตาสันเนอจ้า